อ๋อ บ้านเราเขาแกะใส่กล่องไว้ซั้นบ่ โอ๊ย เว้าง่ายๆเนาะ อยู่เมืองไทยนี่ เฮ็ดให้คนสำบายคักเนาะ เฮ็ดให้คนบ่รู้จักวิธีกิน วิธีเฮ็ด วิธีหยัง เราอยู่เมืองนอกนี่ เราต้องเฮ็ดเองทุกอย่างเนาะ ยายจะว่าบ่ ทำเองทุกอย่าง แม้แต่ขนาดเข้าป่งเข้าป่าไปหาเห็ดจั่งซี้ก็ต้อง โอ๊ย หา มีเครื่องยำครบว่าซั่นว่า พู้นน่ะแม่นบ่ โอ๊ย บ่ต้องมาหั่นเฮ็ดคือหมู่เราอยู่เมืองนอกแม่นบ่ ซื้อเป็นถุงมาเลยแม่นบ่ บ้านเราสะดวกสบายว่าซั่นว่า โอ้ คันแม่นเว้าถึงว่าเนาะ คันแม่นอยู่เมืองไทยเนาะ มีเงินนี่ สวรรค์บ้านเราแท้ๆเลยเนาะ สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน เลยบ่ เอา ผู้ใดสิเอามาให้อีกจักหนึ่งเลิฟนะ ได้ 15 เลิฟก็สิลงหนีแล้วบัดทีนี้ สิไปหาเปิดอีกบ้านหนึ่งร้องเพลง ยายกง ถ้าเจ้าบ่ทันง่วงมาฟังข้อย มาเป็นหางเครื่องให้ก่อนเด้อยายกลมเด้อ แม่นจ้า มีเครื่องครบ แกะกินอย่างเดียวว่าซั่น เลิฟ 15 ครับว่าซั่น โอเค โอเค โอเคเนาะ มา โบกมือหย่อยๆได้เลยทีนี้ สิขอลงเวทีนี้แล้วสิไปเปิดไอ้เวทีร้องเพลง เสือถ้ายังไม่หลับ มาฟังเพลงนำพี่สาวกันเด้อล่ะ เดี๋ยวพี่สาวสิกล่อมให้นอน เกิดลางคาเสือคิดฮอดผู้สาวแล้วเสือนอนบ่หลับ มาฟังเสียงนก เสียงอิหยังก็ เสียงนก เสียงแก้ว เสียงนกแก้ว เสียงนกขุนทอง เพื่อเสือสิได้หลับง่ายๆเนาะ เจ๊ทิพย์ เจ๊ทิพย์ ถ้าเจ๊ทิพย์ยังนอนไม่หลับ เจ๊ทิพย์มาฟังเพลงก่อนเด้อ เดี๋ยวจะไปกล่อมให้ทุกคนนอน อยากฟังเพลงอะไร เตรียมขอกันมาได้เลย แต่ไม่ได้เอาบ้านหลังนี้ขึ้นเนาะ เพราะว่าเวลาร้องเพลงจะเอาบ้านสบายสบายสไตล์ Sue DK ว่าสิไปเปลี่ยนชื่อบ้านสบายสบายสไตล์ Sue DK เพราะว่าบ้านหลังนี้มันก็ชื่อ Sue DK มาดาม นอร์เวย์เนาะ แล้วบ้านอีกหลังหนึ่งก็เป็น Sue DK ไลฟ์สไตล์สายฝอ อันนี้ก็ว่าสิเปลี่ยนจาก เพราะว่าตัวนี้ Sue DK มันไปอยู่ท้ายเนาะ ว่าสิเปลี่ยนเอา Sue DK สบายสบาย อิหยังก่อ Sue DK ไลฟ์สไตล์สบายสบาย โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันงงว่ะ แต่ว่าอยากเปลี่ยนให้มันเป็นคำว่าสุ สุขึ้นมานำหมู่ทุกอัน บายบายค่ะพี่มาดาม เสือถ้าง่วงก็นอนเด้อเสือเด้อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เออ โอเคเนาะค่ะ ยกมือบายบายกันเลยนะคะ บายบาย บายบาย ถ้าใครง่วงก็นอนนะคะเนาะ ถ้าใครยังไม่ง่วงมาฟังเพลงกันต่อเด้อค่ะเด้อ จากบ้านสบายสบายสไตล์ Sue DK เนาะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆ ทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณน้องเสือ อบต. เสือที่น่ารัก แล้วก็คุณยายกรมฝรั่งเศสที่น่ารักเช่นกันนะคะ แล้วก็ป้าวันนะคะ แล้วก็นุ้ย แล้วก็ขุนแผนนะคะ แล้วก็สเวน แล้วก็มีใครอีก แล้วก็ริบอน Thank you so much for coming everyone แล้วก็มีน้องทิพย์ด้วยนะคะ น้องทิพย์จากเบลเยียมนะคะ แล้วมีใครอีกเอ่ย จำไม่ได้ แต่เฮาก็มีกันอยู่แค่นี้แหล้วเนาะ พิมพ์กันไปพิมพ์กันมาอยู่นี่ โอเคนะคะ แต่ขอขอบคุณมัดรวมเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครยังนอนไม่หลับก็อย่าลืมไปฟังเพลงบ้านสบายสบายสไตล์ Sue DK นะคะ เรามีเสียงเพลงเพราะๆ ที่จะกล่อมให้ทุกท่านได้นอนหลับแบบสบายๆ นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ